ภูพอเพียงสวัสดีครับ จริงๆแล้ว ความสุขเกิดขึ้นได้อย่างเรียบง่าย ถ้าเราสามารถมองเห็นเรื่องดีๆ ในวันที่แย่ แค่ส่งรอยยิ้มให้กับความเสียใจ บอกรักตัวเอง และพอใจในสิ่งที่เรามี แค่นี้ก็มีความสุขแล้วล่ะครับ ชีวิตไม่ได้มีแค่ด้านเดียว หาความสมดุลให้กับชีวิต ลองลดจังหวะชีวิต ที่รีบเร่งให้ช้าลงหน่อย อาจจะทำให้รู้สึกสบายขึ้น ไม่กดดันกับชีวิตมากไป มีเวลาสูดลมหายใจลึกๆ ชื่นชมกับธรรมชาติรอบๆตัว รับรู้ถึงความรู้สึกตัวเองบ้าง มีรอยยิ้มให้กับคนรอบข้าง เราก็รู้สึกได้ถึงความสบายใจ ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมที่แวดล้อมไปด้วยความสุขครับ ความสุขจากธรรมชาติที่สร้างสรรค์พื้นที่โดยรอบยังเป็นภูเขาและป่าไม้รอบๆโครงการครับ ภายในโครงการ ยังมีการปลูกต้นไม้และจัดสวนอย่างสวยงามครับ ถนนสองข้างโครงการ เราปลูกต้นไม้ที่ให้กลิ่นหอม หอมคละคลุ้งไปทั่วทั้งโครงการครับ ในโครงการมีทะเลสาบส่วนตัวขนาดพื้นที่2ไร่ มีเลี้ยงหงส์เลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดไว้ เพื่อสร้างบรรยากาศ และเป็นมิตรกับพวกเราทุกคนครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมแห่งความสุข สังคมแห่งคุณภาพ สังคม ที่มีแต่การแบ่งปัน ซึ่งกันและกัน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line ID land_2020 หรือโทร 0619199891 ภูพอเพียงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มาร่วมกันสร้างความฝัน สร้างบ้านหลังเล็กๆ ที่มีแต่ความสุขด้วยกันที่นี่ครับ ภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ สวัสดีครับ